อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ มาพบกับผมนะยาผม ในรายการ Hex O ที่ Hexzy He Gaming นะครับหลีนะครับผม ครับผม ก็กดเริ่มกันเลยครับ ก็ คือลงวิดีโอเซเว่นแล้วนะฮะ ไม่ใช่สิ กูลงเซเว่นอยู่แล้วนี่วะพูดทำควยอะไรวะ เออ คือผมไปลอง Windows เซเว่นกับ เอ็กซ์ พี มานะฮะ ก็ได้รู้ว่า Windows เซเว่นเล่นเกมแล้วกระตุกนะครับ คือ แดก ซี พี ยู นะครับ เป็น เป็นตัวแดก แดก ซี พี ยู นะฮะ แนะนำให้ใช้ Core ไอ สาม นะครับ
Nice job, mate.
นี่ นะฮะ
We're safe now, thanks to you. We won't make it long without food.
Energy Drink อ่า nice
Help don't come soon. We're gonna have to head to town.
Energy
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
nice โด โด อะไรวะ เฮ้ย ใครอยู่ตรงนั้นวะ ไม่ได้ครับ ต้องไปหาครับ เพเดนป๊อป อย่าบอกนะ กูยังไม่ได้ขายของอะ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง Windows เอ็กซ์ พี กับ เซเว่น นะครับ กระตุกชิปหายเลยครับ คือเอาง่ายๆ คอม คอม คอมกูมันกากนะครับ โอเคนะครับ นาย แล้วกูจะแดกน้ำพี่อะไรเยอะเสียดาย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
Well?
ห้องนี้ครับ
I heard the Scourge came.
ส่วนห้องนี้จะเป็นห้อง ขายของนะครับผม <laughs> ขายครับ กด enter ไป enter enter โอ้โห โอ้ย ของดี ของดี อู้ ของดี ไม่เอาครับ enter ไป โอ้ ของดี โอ้ ของดี เก็บไว้ เก็บไว้ อะไรวะเนี่ย โอ้เลเวล ขายทิ้งครับ นี่ที่เนี่ยขายแพง Fraser first first อะไรสักอย่างกูอ่านไม่ออก ไม่เก่งอังกฤษ โทรศัพท์เหรอ ว่าทำไมวะ โอ้ช่างมัน โอ้ วิวฮอ โอ้ โอ้ยเด็ก น้อย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ Engine Part ที่อัปเกรดส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้ เออเอออย่าอย่าอย่าพอพอพอ บายแบ็คเฮียอะไร
I'm out of space.
กูเป็นพวกขาย เออ นี่ฮะ จะมีห้องตีบวก คือคือพวกพวกพี่ออยเขาไม่ได้เล่นแบบโหมดตีบวกมั้ง เดี๋ยวกูซ่อมกัน ซ่อม report report นี่นะครับ อ่านายอัปเกรดได้ครับผม อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ตังจากหกร้อยก่อนเลย เท่าที่เห็นเท่าไหร่ฮะ อีเหี้ยเอ้ย บวกยี่สิบ อุ้ย มีเทียนนี่โคตรแรง มีครับ เลยใช้สองอันนี้ครับ ตัวยูเวลสี่เหรียญ skill กูจะเรียนนี่ movement speed กูเอาโหดไว้ก่อน นี่นะฮะ นี่ครับ เราเล่นของแรงครับ อะไรครับ
The sooner you find what I need, the sooner you get behind the wheel of this bitch.
ไปครับ ลุยครับผม โอ้โอ้โอ้ไอ้เดจิจริงนี่นะครับ ผลดีของการอัพ skill วิ่ง รถลา ไม่ต้องเอาแม่ง วิ่งโด่งเดียว โดดยันครับ อีเหี้ยแรงตรงไหนวะเนี่ย โอ้ยใจเย็นไอ้ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาไว้ครับเอาไว้ครับ เอาโอ้โหแหเฉียด เอาลูกพี่ หิว หิวจัดให้ แหเฉียด โอ้โหกูเดินเลยมาได้ไงเนี่ย โอ้โห กูเป็นพวกจ่อๆนะครับ ไปครับ Friday Friday หาเชี่ย Friday ที่ไงเพื่อน หาเชี่ย หลบตีนตีนทีครับ หาเชี่ย เราเน้นแฮชช็อต โอ้โห โอ้โหเพื่อน ขนาด คือที่ ที่ ที่ที่ผมบ่นไปนะฮะก็ ก็ที่บอกว่า ทำไม ไม่ลง Windows เจ็ด ตอนมึงแคสเกมคอมจะได้ลื่นๆ ใช่ไหมฮะ <laughs> ติดปัญหาจนที่ว่าผมใช้ อะไรวะ มี มี skill ปลดล็อกด้วยเหรอ เนี่ย ใน skill ปลดล็อก เดี๋ยวบังเลนไว้เหี้ย skill ปลดล็อกอะ ไหนวะ ต้องมีดิ เมื่อกี้มันบอกว่ามี skill ปลดล็อกด้วย <laughs> อีเฮียมีมีการแบบนี้ด้วยขายของโดของ อีเฮียเกมเกมพี่นี่กูโคตรชอบเลย Night นี่ไง ผีอยู่เต็มเลยครับ สนใจกูบ้าง โดนทั้งตังโดนทั้งมีด เห็นไหมไงเพื่อน ทุบบ้านเข้ามา ล็อกเหรอไอ้สัตว์ เอาบวก อี พี ด้วยเลย นี่ครับโดของพวกนี้ไปเยอะๆฮะขายได้ราคา ยังไง
I feel dizzy. If you bring me...
Yes.
Yes.
Oh. Oh, thank God. Oh, thank God. Thank you.
อีที่กู กูเสียเงินให้มันเหรอเนี่ย เงินซื้อ อี พี อ่ะเนี่ย ดอก
I'm safe and I'm Annie, and I can't fall asleep without.
กะหรี่มั้ง
Will you find?
Definitely.
The last time I saw, remember.
โดครับ
Find anything? I can't last much longer without water. My muscles are starting to cramp up.
Friday Friday
Maybe there's something in here.
Keep tuned in Friday นี่จะมีพวกไก่ไก่เกียร์ สวัสดีเพื่อน ลุกมา ไม่โอ้ อื้อหือ โอดหัว อะไรอะ อะไรอะ ต้องทุบ อุสนับ ว้าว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  ต่อยเก่งต่อยเก่ง ดูครับมีไรโดแม่งให้หมดฮะ เฮ้ยนี่เสียงลูกพี่กูนอนอยู่แถวนี้นี่วะอ๋อ อย่าเพิ่งลุกนะ อย่าเพิ่งลุกอือหือ อุ้ยแบะ นี่เสียงที่ไหนอีก โดครับ ไหนกูได้ยินเสียงที่ไหน โอ้ ไปไหนวะเนี่ย ทำไมต้องเป็นขวดเหล้าเลยวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเวลา